กราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาลูกหลานนะครับเหลนนะครับอากงอาม่าทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะนะครับวันนี้พี่โกจะเปิดการ์ดแพ็คตำนานยุโรปนะครับก็จะมีกองกลาง กองหน้าและกองหลังไม่มีโอลิเวอร์คาร์นะใบนี้นะครับราคา 2,500 บาทนะครับตอนนี้ก็ ใครจะดูนะครับการ stream พี่โกยังไงก็อย่าลืมเข้ามานะครับที่ลิงก์ซ้ายบนด้วย twitch.tv/jetkoy เข้ามาอย่าลืม follow กันพี่โกจะ stream ประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งของทุกวันนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ต้องขอบคุณน้องบาสก่อนนะที่นะครับส่งมาให้พี่โกยเปิดนะครับสำหรับคาฟูนะครับ อ้าวเฮ้ยแป๊บนึง อ่ะนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1กดค้างไว้5 วิ เหมือนเดิมนะครับจะเป็นกล่องไหนก็เวลอนเหมือนเดิมสกชั่วนะครับโอ้เยอะ อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel พี่โกด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณน้องบาสขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe ขอบคุณที่กด Follow Channel Twitch TV /JETKOY พี่โกด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ